งบบีแน่แน่ขึ้นมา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 หุยมันมีปืนใหญ่นี่

Ui. out! Rolling ong start! Reloading ong! Reloading không bỏ lỡ những Clean up!

เดี๋วมารัิว่งตามไปเดี๋ยวไปช่วยนะไม่ปงไม่ปั๊มแล้วไม่อะไรเปิดประตูไปโดนสอนักกู่วงทิวิ่ง่านนี้เปิดมาปั๊บเลงปึ๊บปักปักล่วง dropping no. a not so fast yeah. Damn. Damn. oh leopard. out

Not it. Don't oh. Delivering not Using grapple กูตายกูตายแลเนี่ยกูตายกูตายกูตายแลเนี่ยกูตายเลยเนี่ยมึงไนู่นละอะไรสิยพรีชาร์จิส์

Disappointing. ปันนี้มาข้างหลัง่ะสองตัวมั้งเฮ้ยอย่ได้ยินนกระโดดไป้างหรังกระโดดกระโดระโดระโดระโกลางลงเลยอ่ะทางนี้ใช่ไหมอันนี้ไหมย๋อเจ๋อแล้วเจ๋อแล

the entire squad recharging shields giving my shields a recharge we're already in the next ring yo หลังกําแพงตัวนี้ชุบชุบ spotted นี่ที่สุดท้ายแล้วชุบก็ดีใช่อ่า Oh, over get เอาไปเลยวะเก็บไปเล่นไม่เล่นอะไรเหี้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระธืมมันต่อยมันได้เปี้ยงไม่โดนนี่ไงอ่ะเปี้ยงกูเชื่อเว้ยกูเชื่อว่าที่เนี่ยมันเป็นสิริมงคลกับชีวิตกูแต่แต่มึงเป็นใครฮัลโหล อีตอ<ม>าตไปไหมอีตาไปไหมมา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 ,มาเดี๋ยวมันฆ่าหอ่ะไอสัตว์มามกูเปลี่ยนเมาส์ไปหนึงไอ,อยี่แป๊บนึงเดี๋ยวไปหนึงอ่ะไอสัตว์ดูวิเกี่ยวกับเมาส์เกี่ยวกับคนวะจบจบอาจะเทสแล้วเจอมาสเตอร์ <c oughs> เลยนะไอ้สัตว์ซ้ายขวาครับให้เลือก <c oughs> หรือจะเอาแก้แก้แก้ไหมแก้ตรงนั้นไหมเออ ใครลงกากูนะโคกให้เมาส์พังเลยสัตวนะ์มีนะไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนเลยเดี๋ยวๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กูไม่มีปืนเลยปกติกูจะมีปืนแต่วันกูไม่มีปืนเลยมันเกินไปทียี่สิบกองโมแซมบิกอ่ะไปแล้วมีแล้วมาตายกำลังจะพีพีพิงมาช่วย Go. No no it seems you cannot Reload. <f rods> killed. Well done, Moving here. My This well Grenade incoming. Like อย่าเพิ่งชุบหรือทำการใด้ดอย่างอุกอาจจ้ามแม้เจ้าจะทำอะไรกอดแล้วแต่ตามนั้นก็ค่าจะคานไปเรื่อยๆที่ตรงแหล่งแห่งนั้นเจ้าจะสามารถชุบค่าได้ในอีก5อีก4ใน3ใน2ใน1นึ่าจะตายแล้วไอสัตว์มาชุบก,กูขโมงขโมงีาเับ ตึกสลิมเฮ้ยจ้ามีมีเทอ่ะเทะขึ้นได้ปะมีมีมีขึ้นขึ้นสลิมนะเลยเจอเจ้าของลูกตาลูกตาอูตาตาเริ่มไม่เทะเลยเปิดก็ไม่เทะแล้วแบบอ้ตาโปคนลูกซู่ซู่ซู Delivered time. thermite. ready. I'm under fire. Enemy down. Another enemy falls. Reloading. One less enemy. That one's out for the count. Reloading.

นี่เดนี่เดยว่รลินะเหลือเลทที่อาจจะโดนอีกสิเข้าันอุ้ยคืออะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงลาน่นเดวกูมาขวานะเ Firefriends recharging shields. They're shooting at me. What I yeah. Reloading. We just eliminated. I'm under fire. Yeah. yeah. Charging up my. Shoot hey, I like it, มันเป็นที่เมาหรือกูตั้งใจเล่นเฉยๆวะ่ะไปเจนครับสวัสดีครับรพักผ่อนครับทุกคน,น,นขอให้ตัวก็แข็งแรงครับร่างกายแข็งแรงเราจะยั่งยืนเดีวมีเป็นคนมีนคงครับไปดูครับ